วันนี้เรามาเป็นปลาประลองความเร็วกันดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะเดี๋ยวเวลาลุยกันแล้วไปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go วู้ฮู้มาถึงมาดูกันว่าเราจะว่ายน้ำเป็นยังไงนะครับโอเคมาเตรียมตัวดูกันใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลยฉันก็อยู่ตรงไหล่แกฉันยังสนุกไปด้วยเลยล่ะกับการขี่ปลาครั้งนี้ใช่แล้วครับเรามาแบบชิลๆเลยอะดูดิว่ายแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซิกแซกซิกแซกซิกแซกด้วยนะเนี่ยไปได้ยาวๆครับผมลุยกันยาวๆใช่แล้วล่ะมีการออกกำลังกายด้วยนะแล้วตัวเราจะเร็วขึ้นแล้วมีการสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยใช่แล้วครับเต็มตัวเลยว้าวนั้นเราไปออกกำลังกายกันเลยดีกว่าเด็กน้อยได้เลยครับนี่เลยครับออกกำลังกายตรงนี้ครับผมนี่เลยครับบวกความเร็วเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยแล้วเรารอให้ได้สักประมาณหนึ่งพันดีกว่าแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ได้เลยครับแล้วเราไปรอให้ความเร็วได้ประมาณหนึ่งพันก่อนแล้วมาเจอกันไปกันเลย let's go วู้ฮู้ และตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน แล้วได้เวลาลุยกันแล้วนะครับ มาดูว่าจะเร็วกว่าเดิมเยอะไหมนะครับมาดูกันโอ้ ไปแล้วเร่งความเร็วค่อยๆขึ้นทีละนิดครับผมไปเรื่อยๆเลยครับผมตอนนี้ใช่ไหมเด็กน้อยพอเราเข้าเส้นชัยครั้งที่หนึ่งเราก็จะได้ถ้วยรางวัลมาสุ่มสัตว์เลี้ยงนะเนี่ยได้เลยครับนี่ว่ายเร็วขึ้นนิดหน่อยอะเนี่ยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยดูซิถ้วยรางวัลจะได้เท่าไหร่ ได้เลยครับเข้าเส้นชัยหนึ่งครั้งได้ถ้วยรางวัลเท่าไหร่ครับได้ถ้วยรางวัลสองเองโถเอ้ยทำไมได้น้อยจังนั่นน่ะสินะพอเราเล่นไปเรื่อยๆเราสามารถปลดล็อกด้วยนะปลดล็อก skin ด้วยอุ้ยมีปลาหลากหลายชนิดเลยดูดิมีทั้งใช้ความเร็วอย่างเยอะอะ ใช่เด็กน้อยสุดยอดเลยนะเนี่ยความเร็วสี่ร้อยก็สามารถใช้ได้แล้วล่ะ ใช้ได้จริงเหรอเนี่ยต้องกลับไปในที่ล็อบบี้ก่อนถึงจะใช้ได้ ใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเราก็แข่งกันต่อดีกว่าได้เลยครับต่อไปให้เราได้ความเร็วสักประมาณ สามพัน ดีกว่าแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ ได้เลยครับตอนนี้เรามีแสงอยู่ตรงปลายจมูกด้วยอะอย่างเท่เลยชาวล่ะมันเท่สุดยอดไปเลยล่ะดูสิอย่างเท่เลยฉันก็เห็นด้วยนะว่ามันเท่ฉันเกาะอยู่ตรงไหล่แกฉันเนี่ยสนุกไปด้วยเลยดูสิลมไม่ตีหน้าฉันแล้วล่ะแต่ไปตีจมูกฉลามแทนโอ้สุดยอดไปเลยนะครับวู้ฮู้เตรียมตัวลุยกันเลยนะครับอูนไปแล้วครับตอนนี้เราเข้าสู่เลขสี่นะครับสังเกตจากข้างล่างไงมาดูกันว่าเราจะตลอดเวลาที่เราเล่นเนี่ยเราจะไปได้ไกลสุดขนาดไหนนะครับโอเคมาดูกันวู้ฮู้เหลือเวลาหนึ่งนาทีแล้วเต็มตัวเลยวู้ฮู้ ถึงที่หมายแล้วสุดยอดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราออกกำลังกายให้ได้สักประมาณ สามพัน ดีกว่าแต่ก่อนหน้านี้เราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวตัวเลยชืบเราว่ายมาแบบชิวๆไงแล้วมาสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนเลยครับได้ตัวอะไรครับขอตัวเท่ๆหน่อยนะครับผมขอตัวเท่ๆหน่อยนะครับอุ้ยได้หนูระดับ epic ซะด้วยเป็นไงเรายังโหด ชาเด็กน้อยสุ่มอีกรอบเลยเดี๋ยวเลยครับมาสุ่มอีกรอบกันได้ตัวอะไรครับดูกันชึบโอ้ได้หนูอีกแล้วระดับ epic เลยหายากสุด ชาเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเนี่ยใส่ให้อัตโนมัติบวก สามจุดสาม แน่ใช่แล้วครับนี่เลยบวกความเร็วตั้งเยอะแน่สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้สามตัวโอเคเรามีหนูอยู่รอบตัวเราเลยใช่เด็กน้อยเดี๋ยวเราออกกำลังกายให้ได้สักประมาณ สามพัน ดีกว่าเดี๋ยวเลยครับแล้วเราไปออกกำลังกายได้ สามพัน กันไปกันเลย Let's go และตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ สามพัน แล้วทุกคนวู้ฮู้เดี๋ยวเราลุยกันแล้วแต่ก่อนจะไปเรามาปลดล็อก skin ฉลามกันดีกว่านะครับมาดูกันว่าจะได้ skin ใหม่ไหมนะโอเคตัวนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ครับอันนี้ระดับหายากมากๆอ่ะทุกคนต้องยากมากๆแน่นอนอันนี้ใช้ความเร็วสี่ร้อยก็สามารถปลดล็อกได้แล้วเราสามารถตกปลาได้ด้วยทุกคนเฮ้ยตกปลาได้ด้วยด้วยการกดคลิกหรือเปล่ากดคลิกโอเคเราตกปลาได้แล้วได้ตัวอะไรครับนี่ได้มาแล้วครับผมได้มาแล้วยังโหดแล้วทำอะไรได้ครับใส่ได้ครับผมใส่ได้เลยเป็นไงเราตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วตัวเราหางยาวเลยทุกคนดูดิอย่างเท่เลยชาเด็กน้อยมันเท่สุดยอดเลยล่ะได้เวลาลุยแล้วล่ะได้เลยครับเตรียมตัวลุยกันอู้ตอนนี้ความเร็วเรา สามพัน แล้วมาต้องไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนเมื่อกี้เข้าเลขสี่ใช่ไหมเดี๋ยวรอดูรอบนี้ว่าจะเร็วกว่าเดิมไหมนะครับโอเคมาดูกันอู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สามพัน เลยตอนนี้ สองพัน แล้ว สองพัน แล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้วดูจากข้างล่างนะครับทุกคนค่อยๆขึ้นมาแล้วตอนนี้ความเร็วเราคงที่ที่ สามพัน แล้วแล้วก็พุ่งแล้วครับไปเรื่อยๆเลยอู้เร็วขึ้นด้วย เร็วขึ้นยังเห็นได้ชัดเจนใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่แล้วครับอูนไปแล้วครับฉันก็อยู่ตรงไหล่แกฉันก็สนุกไปด้วยนะเนี่ยใช่แล้วครับดูดิจมูกเราเริ่มมีแสงแล้วอย่างเท่เลยอูนไปแล้วครับอูนลุยแหลกลุยแหลกลุยแหลกด้วยความเร็วแรงด้วยจังหวะนี้แรงมาก ช่างละเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่แล้วครับอูนวู้ฮู้ วู้ฮู้ซิกแซกนิดหน่อยเป็นไงเราเป็นไงเราเป็นไงเราอย่างเท่เลยช่างเด็กน้อยสุดยอดไปเลยต่อไปให้ได้ความเร็วสักประมาณเท่าไหร่ดีต่อไปก็ให้ได้ความเร็วสักประมาณ หกพัน เลยเป็นไงสัก หกพัน เลยไปลุยกันเลยดีกว่าละครับเดี๋ยวเราเข้าเส้นชัยก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันด้วยใช่เด็กน้อยสัตว์เลี้ยงมีหลายแบบนะเนี่ยแล้วแต่ถ้วยรางวัลใช่ละครับอุ้ยเมื่อกี้ใครอะเร็วมากแซงหน้าเราไปแล้วโอ้โหยังโหดใช่เด็กน้อยเขาโหดสุดยอดไปเลยล่ะยังโหดเลยเขาเล่นมานานแล้วนะเวิร์สักวันหนึ่งเราจะเก่งกว่าเขาให้ได้เลยคอยดูนะอู้ยสามพันแล้วอุ้ยพุ่งเลยแซงหน้าเราไปอีกแล้วดิตอนนี้เราอยู่ประมาณที่อันดับห้าเลยอะอันดับหกเลยอะเราอะดูจากข้างล่างนะครับโอเคโอ้โหยังโหดเลยแต่ละคนชาวเด็กน้อยต้องใช้เวลาในการเล่นนิดนึงนะแล้วก็ใช้เวลาในการออกกำลังกายด้วยได้เลยครับเตรียมตัวเลยว้าว กลับมาแล้วครับมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับ สัตว์เลี้ยงมีตัวละสิบตัวละห้าร้อยตัวละสามหมื่นห้าตัวละสี่แสนโอ้โหอย่างเยอะเลยนะเราสุ่มตัวละสิบก่อนดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยนะครับมาได้ bear ระดับ rare เลยด้วยโอ้โหยังโหดได้ระดับ rare เลยได้ของดีกับเขาแล้วไงได้ของดีกับเขาแล้วว้าว สุดยอดไปเลยใส่ให้เราอัตโนมัติด้วยแต่บวกน้อยกว่า epic เลยเนี่ยเดี๋ยวเราดูฉลามตัวต่อไปดีกว่าใช้ความเร็ว เก้าหมื่น ในการเล่นว้าวต้องเก็บ เก้าหมื่น เลยเหรอเนี่ยใช่เด็กน้อยแล้วเราไปต่อไปเราเก็บให้ได้ หนึ่งหมื่น เลยดีกว่าเดี๋ยวเลยครับเต็มตัวเลยเราฟาร์มให้ได้ หนึ่งหมื่น กันไปกันเลย let's go ความเร็วเราต้องได้มากกว่านี้ไปกันเลย แล้วตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วมาลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go แข่งกับเพื่อนคนนี้เลยโอ้โหเพื่อนคนนี้เร็วมาก ชาวเด็กน้อยเช้าเร็วฉันเร็วสุดยอดไปเลยล่ะเด็กน้อยเอาไว้เจอกันนะในที่ไหนสักแห่งหนึ่งในโลกใบนี้เดี๋ยวเลยครับเต็มตัวเลยอู้แล้วตอนนี้เราอยู่อันดับสองแล้วทุกคนดูดิเราขึ้นอันดับแล้วเรากลายเป็นอันดับสองเลยยังโหดอันดับสามแล้วตอนนี้เราโดนแซงแล้วดูจากข้างบนนะครับใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยความเร็วเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นแล้วล่ะใช่ละครับยังโหดเลยตอนนี้ครับและสัตว์เลี้ยงเราดูดิทุกคนอยู่ข้างหลังเราสามตัวนั่นไงมองเห็นไหมโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวเองเล็กก็จึ่งเดียวเองนะเนี่ยใช่ละสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่ละครับเตรียมตัวลุยกันนะครับแมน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 ปลาฉลามเราโหดสุดครับจังหวะนี้ซิกแซกซ้ายขวาได้ด้วยครับผมโอ้โห เก็บสะสมสัตว์เลี้ยงเลยครับจังหวะนี้สัตว์เลี้ยงเราครบสามตัวแล้วเดี๋ยวต่อไปเก็บถ้วยรางวัลให้ได้เป็นร้อยดีกว่าเราก็มาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันใหม่นะครับโอเคเตรียมตัวเลยนะครับมาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆจะสวยงามแค่ไหนนะครับมาดูกันตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับผมเตรียมตัวเลยลุยกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหตอนนี้ สองหมื่นสามพัน สี่พัน แล้ว stack สองหมื่นสี่พัน ห้าพัน แล้ว สองหมื่นห้าพัน stack แล้วตอนนี้ยังโหดเลยยิ่งเล่นเท่าไหร่ยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยชาวเด็กน้อยพอเราฟาร์มนะต่อไปเราฟาร์มไม่ได้ประมาณสัก สี่หมื่นไปเลยเป็นไงจะได้สุ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยแล้วก็สุ่มฉลามตัวใหม่เลยได้เลยครับมาดูการต่อไปใช้ เก้าหมื่น โอ้โห เก้าหมื่นเลยอะ ชาวเด็กน้อยแล้วทำไงดีล่ะเฮ้ยแบบนี้ตั้ง เก้าหมื่น ใช้เวลาเก็บนานมากเลยอะดิแล้วต่อไปเราฟาร์มให้ได้สักประมาณ ห้าหมื่น ดีกว่าได้เลยครับแล้วเราฟาร์มให้ได้สักประมาณ ห้าหมื่น กันไปกันเลยนะครับ Let's go เริ่มฟาร์มให้ได้ ห้าหมื่น กันดีกว่านะครับจังหวะนี้แหละชึบ ฟาร์มต่อไปยาวๆ และตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น แล้วนะครับเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ลุยกันเลยนะครับมาดูกันว่าจะเร็วกว่าเดิมเยอะไหมนะครับมาดูกันอู้นไปแล้วครับด้วยความเร็วแรงครับผมค่อยๆเร่ง speed ขึ้นมาแล้วตอนนี้มาดูกันว่าจะไปได้ไกลสุดขนาดไหนเมื่อกี้เราเข้าเลขสี่เลขห้าหรือเปล่ามาดูกันมาดูกันนะครับโอ้นไปแล้วครับด้วยความเร็วแรงตอนนี้ สองหมื่น แล้ว สองหมื่น แล้วครับเข้า สามหมื่น แล้วไงตอนนี้ไงโอ้โหด้วยความเร็วอย่างโหดอย่างแรงครับตอนนี้ สี่หมื่น แล้วโอ้โหยังโหดเลยชาวเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่ละครับเตรียมตัวเลยนะครับ ห้าหมื่น แล้วคงที่แล้วครับจังหวะนี้แหละลุยยาวๆเลยอูนไปแล้วครับ stat นี้ยาวๆชาวเด็กน้อยด้วยความเร็วแรงเลยนะเนี่ยมีแต่เพื่อนเร็วๆทั้งนั้นเลยตอนนี้เราอยู่อันดับสามสังเกตจากข้างบนใช่ละครับตอนนี้เราขึ้นอันดับสามเลยเป็นไงเล่ายังโหดเลยฉลามเราเดี๋ยวเราต่อไปเราเก็บให้ได้สักประมาณ เก้าหมื่น เลยนะครับความเร็วเราแล้วเราก็จะได้ปลดล็อก skin ฉลามใหม่กัน ใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเราจะได้ปลดล็อก skin เท่ๆแล้วล่ะใช่ละครับจะได้เท่สุดยอดไปเลยนะครับอย่างเจ๋งเลยว้าวลุยกันยาวๆเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้แหละอูนไปแล้วครับด้วยความเร็วแรงห้าหมื่นแล้วตอนนี้ห้าหมื่นแล้วยังโหดโอ้โหไปได้เรื่อยๆเลยจังหวะนี้ไปได้ยาวๆครับผมสี่หมื่น stat แล้วตอนนี้ถ้วยรางวัลเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามแล้วไงเพียงพอที่จะสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวละหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดเลยนะเนี่ยนั้นเราสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวละหนึ่งร้อยกันดีกว่าได้เลยครับเต็มตัวเลยว้าว โอ้ยมาครับมาสุ่มสัตว์เลี้ยงโอ้โหแต่ไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวละหนึ่งร้อยมีแต่ตัวละห้าร้อยอะดิใช่ไหมเด็กน้อยแล้วเราไปฟาร์มให้ได้เก้าหมื่นกันดีกว่าได้เลยครับเราฟาร์มให้ได้เก้าหมื่นกันทุกคนไปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go วู้ฮู้ แล้วตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น แล้วทุกคนมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคมาปลดล็อกสัตว์เลี้ยงกันใหม่ดีกว่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแต่เป็น ฉลามอันใหม่นะ สุดยอดไปเลยนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับปลดล็อกเลยด้วยการตกปลาแบบนี้เลยครับจังหวะนี้ได้กดรัวๆอู้คลิกรัวๆครับจังหวะนี้ต้องได้ต้องได้ได้มาแล้ว skin ใหม่ฉลามโอ้โหยังโหดเลย ชาเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใส่เลยดีกว่าได้เลยครับใส่แล้วเป็นไงเราตอนนี้ตัวเราอ้วนเลยอย่างเท่เลยครับฉลามเรา ชาวแล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่ละครับเต็มตัวเลยอย่างเจ๋งเลยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยลุยกันเลยดีกว่านะได้เลยครับไปออกกำลังกายกันดีกว่ามามาดูกันว่าต้องเร็วกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเก้าหมื่นแล้วดิจะเร็วกว่าเดิมเยอะไหมมาดูกัน อูนโอ้โหแค่ออกตัวก็แรงแล้วอะโอ้โหยังโหดใช่แล้วล่ะแค่ออกตัวก็แรงแล้วนะเนี่ยใช่แล้วครับอย่างแรงเลยโอ้โหยังโหดไปได้เรื่อยๆครับเหลือเวลาอีกเจ็ดวิอะดิเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่ดีกว่านะครับมาเตรียมตัวไปกันดีกว่านะครับอูนหมาอันนี้แค่ออเดิร์ฟเท่านั้นไงใช่แล้วล่ะเรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าได้เลยครับเตรียมตัวเลยมาเริ่มสุ่มสัตว์เลี้ยงกันขอได้ตัวดีๆนะขอระดับ epic ขอระดับ epic โอ้โหได้ common นะดิธรรมดาเนี่ยโอ้โหไม่เท่าไหร่เอาใหม่ สุ่มใหม่ครับ จังหวะนี้ต้องได้ดีๆกับเขาบ้างต้องได้ดีๆกับเขาบ้างโอ้โหได้ ducky อะดิโถ common อีกแล้วดิ ไม่เท่าไหร่อะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอดีๆขอดีๆเฮ้ยระดับ rare ซะด้วยแต่ rare เรามีแล้วดิเราอยากได้ epic อะดิ เอาใหม่ขออีกทีนึงครับทีสุดท้ายแล้วมาครับปุ๊บดีระดับ epic แล้วของจริงได้ epic มาแล้วด้วย เฮ้ย เอาเรื่องจริงครับจังหวะนี้ติดตั้งแบบ the best ที่สุดไปเลยเป็นไงเราใส่หนูมาแล้วสามตัวลุยเวลาลุยกันแล้วนะครับมาครับลุยกันยาวๆเลยจังหวะนี้แหละมาครับอูนไปแล้วครับเร่งความเร็ว speed ด้วยความเร็วแรงจังหวะนี้ไปได้ยาวๆใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยตอนนี้เราอยู่อันดับสองแล้วล่ะใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยเราความเร็วเราเก้าหมื่นนะดิคงที่แล้วอะใกล้จะเก้าหมื่นแล้วตอนนี้แปดหมื่นแล้วเต็มตัวแล้วครับเก้าหมื่นแล้วเป็นไงเรายังโหด ใช่แล้วล่ะโอ้โหว่ายได้เร็วมากเลยล่ะใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยนะเนี่ยสตีฟใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยนะเนี่ยอย่างสนุกเลยโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งมันนะเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเร็วขึ้นด้วยและเล่นฟรีได้ด้วยนะครับโอเคสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะโอเคนะทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว ไปลุยกันเลย